ทางโมธาอะไรปลายังไงได้เลยพูดดอกตื ing, <laughs> ่นร <ilgili> ักใช่ามลิลิเนี่ยแกงปลาโมไก่เนยส่ชมโตนี่ะมัน yeah. คือไปใส่คอใจคุดใจวิกฤตเนียจะไปึงเลืมปลากัลอยใจลอยใจเซียอยู่แบบทางโมทาเลยหลุมหเหิน phải vô gia đình nói mới oh, bài đi nhầm đứt đứt phi nông này. Hôm nay em sẽ đi tìm hát với bố người. ไปลองเบิง้งคือว่าเขาขึ้นมารลอมนี่นี่ขึ้นมาบ่หึงมืนก็ชิได้กลับแหละก็เลยพากันไปเลาะก,การเดี๋ยวลองเบิ้งนะไม่ได้ไปได้หลายวันเลยเดี๋ยวเรากะติดตามครับชมไปด้วกันพี่น้องได้บ่ได้มานบ่มาไป ตอนนี้มาหาถมกว่านะอาาอกมาแลวหรอบดึกกบตีคนย่างนี่มาป่าสิเริ่จะขุกไปร้อมมานี่พอบ้างนะตัวบ้าง โอ้ปลี่นกลสิยิงให้หมุนมันเราเล่ลนนี่บางแดง บางแดงอ๋อแต่บางตัวนึงเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะหาการเขียดเขียดครับเฮาสิจับมันอันนี้แล้วก็มอนนี่เด้ออึดปั้นกันเฮาตั้งใจสิเอามันนี่ครับ พุดรักพอเลาะมือกลับมาอดทิพักแล้วเลยทำไมบอได้พอ,อยังเลยชาดไงก่กพวกตอตะควายสีมันก็โล่นวุ่นเยอะคือ <laughs> ว่าไปหากินกะได้บ้างตัวหนึ่งกับเขตดจับเขตดมาก็แจเอะไรกับเขตดกับบอได,ด้มีได้ลักปันนะจะได้ทั้ทงนะ คางคางอันนั้นเยอะไม่งอดหำไปไม่งอดหำโอ้ยไดี๋ยวได้ไปลายคืนเลยเนาะไปเฮ้มงอดจอดแล้วก็มาอนอนคักโคตรดดเลยเราไปเหยียบมันออปาบเราโก้ยว่าบบนังนเลยวัดตะหมดหลินวัดตะหมดอันนั้น,เ,ออนเลยวัดหลวงวัวใหญ่เลย เน,นี่ยมึงไปสวบ่เบมนเนาตดึงดึงมาลดบ่ขันหัโหมัเมเสร็จึล <c oughs> อ่าพักพรก่อนสจ้าลับคลิมนี้ก็ไปพบกันต่อนในมือนเสาร์เนร้อ แล้วจะมามาตกรลกเก็บเจ๊จงนี่นะเก็บนี่มเามาทางกลับนะ กันยูหึงไปวันนี้เรียบร้อยเลยยุกเลยให้ยุกเข่าลายเออเขา้าวถือมาลายยูเข่าอยู่<ค>ถ้าเจอเข่าลายก็นเรื่องยังไงเออมันเป็นร่างกับมันจักในที่เข่ามาลายอะไรได้หรือยังอะไรสนใจสงใจหูไว้หูลงกหน้าเงยังอะไรปกติซื้อมามาลายแล้ว ประเทศพการไหาดยิมเพื่ป,ปไหลเลย,ออยลพลยนะี่น้องเลยไก่ปไหลเลยเนี่ยเทเป็นังแปลวไม่ได้ออนะเนี่ยตัวใจมันเดปีนเออมันยืนนานโอ้ยน่อนเลยลเจ็งแบบตับตัดดเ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 ็เป็นอะวขงหิดนะโอ้โหมยน่องเลยลอยเที่ยวโ,โนนยโ cần chuyển đẩy nữa Ô là to đây Nói nè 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 Nè, nếu mà kèm này Ồ, à, không gì Nếu mà không có đấy Còn đây mình mà có mấy anh đấy mà Ôi ừ. mình đây ta bỏ này là phục phục Mình thun này không phục ừ. bà đấy บืนก็ได้เฉยป่าให้นาะมันมันตีนขึ้นมานี่อมันมันจะขึ้นมี่ฮะมันหาดมันหาทางขึ้นแต่ว่ามันขึ้นเรื่อมุงมันน้ำตกแห้งมันขึ้นอย่ไดไมันเลยมาขึ้นดังสิหาทางขึ้นนี่ไปเอาแงงกันไ้เลย คนฉลาดก็ป่าเดีอยวเดีด๋ยว<อ>ด,ดีจะนำกระลงอะ่ะเดียๆเดีโดเห็นกันเลยสามตัวเลยเอาาลงแล้วลงแล้วลงแล้วเพราฉลาดก็มั่นทังนี้ได้มั่นอะได้ <c oughs> ได้เหรอนั่งข้ากินเข้าเหอหาทางกลับแล้วเนาะหาทางกลับดูกระได้ครับเกียดนะก็มีเลือเขียดได้เดือดเลยแต่ว่ามากก็ต้องไล่คนกันน้อยคนมากไม่ได้ก็รอดบางเขาก็ยังไม่ได้เดี๋ยวลงตีนชุดปากเลยนี่บางก็มีเนะ เลิมยาเลยพี่นุ้ยอะไรทางมอทาเลายฝ่ายยังไม่ได้เลยพูดดกอยู่เหรอเขินใช่หิ่อะนิดเดียวดิบักปลาเจือกูได้ยังอยู่แต่อางอยู่เลยเจ้ามันมีทำเอามีหูเอากระเจงเลย <c oughs> เนื้อแกงปลาบม้ไก่พี่นุ้ย ใส่ชอโตนี่แหละมันสีไปใส่เราือาจซค์คือโอวิค <c oughs> ิดเฮ้ยจักไปถึงเลยเปล่าไงลอยใจลอยใจเอาอยู่ไปเลยทางโมทาเลยหลุมหิน <c oughs> ไปบูชาเหินเลยเอ้ยเนี่ยมันตัวปิดซื้อเกิดหิทางโมทาเ,น,เนี้หิด แต่จีบ้างไม่ตรองนะี้ไบ้างเราได้คืนนี้จีปิงอ๋ยวกินข้าวกินน้ําแล้วก็เบิ้งขวาเบิงบ้งฝนมันเช่าแล้วก็ไปเลาะเบิ้งเห็ดอีกพอได้กินพอได้อเมอร์กิน มารอบนี้พากร่ได้่อนมาแิ่นี้นีน้อยโบโอมยังอ่านเลยนะเมื่อนี้นะชีด้กาบาเลเขาบอแเซนโนกโบับไม่ยิ่มนะ้อยเซนโนกับเบิดแต่เนี่ยเม,มิร์ดจนกวป่านท่แรกนจนกว่าป่าน เราหวังกินก่อนด้วยนี่เจินลอย่องเยอะ មន្លាងម្បានដែលអាំង់ខិស្តើមន្លាងម្ ผลจะยาเรียบร้อยเลยนะครับรถมาไก่เป็นยางรถช็อตตะขาเลยช็อตไก่แท้ดันตะลมจูงว่าออบดมาโลด,ออดโอ้โหเ,เ,เนี่ยบดายม,มาเลยมองดันเลยดันเลยดันเลยมาดันตะลม ดันเ h านี่ดนดันทำตุกนี่ล้งนะลงนมองปวยไหลจอดเลยไอ้บึงโอกันกินปะไว้ไม่ได้ไปลับเช้าเลยมั้งคนคนดีกันนะ ปลาชมตูพี่น้องเลยขีดพักหมุนลงเลยมะ,มะคืนคอหมีชื่อเลยบิ่งบางเด้อ ข้าวกินน,น้ำเนี่ยฮะเลาะหาเห็ดแล้วก็มือนะพี่น้องพอได้มือฝะเขาอยู่บ้านนะมาพี่น้องข้าวเช้านหมนกันอาหารการกินง่ายๆเหมือนนี้จั๊กโซโล่สตป,ปปี้เห็ดเด้เห็ดเด้ป่ปากเขาพอดแต่ชื้อ กินข้าวแล้วก็จะไปเล่ามังเห็ดตรงนี้ตรงไอืมออกิ่นยุกกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ไปเล่ามังเห็ดกันพี่น้องไปหาเห็ดมือกินกันนะมื่อนี้สิว่าคึ้มเหมือนมือเลยมื่อนี้นะกเพือยชุงใบใบนี่โคบเก้าโต๊ะอีกคน<ก>มันพักน้อยนึงนะเบิร์น,นบบ มนันอ่ะเป็นจุกเป็นจุกเป็นจุ้มเนเพาะหนังนะมืนอนอย่งมองหลายเลย้อ บนเนี่ยอ่อนหลายยังน้อยนฝนตกเ่อแล้วมันฟูขึ้นพ่อนะ หลายเห็ดกลัง่งอื้อเห็ดกันดุหาเช่ฉันจะกินหลายอยู่อเกมมือเกมเครื่องเ,เกมของกำบ้านกันมาเลยสำหรับคลิปนี้ก็ว่ามีอย่างไรพี่น้องขอบใตหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชม้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง